สวัสดีวันหนาวๆนะ หนาว หนาวนะคะ ญี่ปุ่นก็วันนี้ก็หนาวอีกแหละเมื่อวานนี้ก็หนาว เมื่อวานนี้แดดไม่ออก หนาวคักกว่านี้อีก วันนี้ก็แดดออก แต่ว่า ลมมันเย็น ลมมาจากทางนู้น ทางตะวันตกของประเทศนะ มันจะพัดมาจากทางนู้นแหละ พัดมาจาก ทางประเทศรัสเซีย พัดมาจากทางเกาหลี ทางนู้นอ่ะ มันพัดมาแล้วมันเย็น เยือก ไอ้ที่ลมพัดเย็นๆ ลมพัดแรงๆเนี่ย มันก็มีผลต่อ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ด้วยนะ <laughs> มันคลื่นบ่ดี ลมแฮง ลมแรง เน็ตใช้งานไม่ได้นะคะ โอ้ย หากินหัวสู <laughs> มันเมื่อคืนเนี่ย เขาใช้เน็ตอยู่ดีๆ มันก็ต่อไม่ได้ไง ก็ประมาณ 4 ทุ่มประมาณแถวๆนั้นน่ะ เน็ตต่อไม่ได้ก็ไปดู Wi-Fi ไปถอดปลั๊ก ไปทำโน่น ไปถอดที่เสียบไปสล็อตอะไรของมันไม่ถอดยังก็ไม่หาย ก็ทำไปตั้งนาน มันไม่หายก็ ขึ้นไปนอนค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาทำต่อ มันก็ไม่ได้อีก คือเน็ตต่อไม่ได้มันก็กังวลไงว่าถ้าเน็ตต่อไม่ได้เนี่ย ไอ้ที่เขาจ่ายเงินผ่าน พวกบัตรเครดิตบัตรอะไรเงี้ย มันจะ มีผลไหมอะไรเงี้ย แต่มันก็ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน มันก็ได้ เอา มันก็ได้จนได้นะ <laughs> ก่อนที่จะเปิดร้าน นะ ก็เน็ตไม่เสถียรค่ะ เน็ตช้า อินเทอร์เน็ตช้ามากเลย โหลดอะไรก็ช้า ก็ วันนี้ก็สตรอเบอรี่ก็มาเยอะค่ะแต่ก็ขายไปหมดแล้วแหละ ขายหมด ที่จะต้องส่งไปรษณีย์ก็ต้องส่ง ก็ต้องเหลือไว้ส่งด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ส่งไปรษณีย์มันก็จะมากองสุมอยู่เนี่ย เดี๋ยวลูกค้าโทรตาม ถ้าเกิน 10 วันไปแล้วนี่ไม่ได้นะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะต้องส่งแล้วแหละ ถ้าอย่างช้าสุดก็ต้องอย่าให้มันเกิน 10 วัน ไม่งั้นนะโดนโทรตามโทรเช็คเลย นะ ก็อันนี้ก็ขายสตรอเบอรี่ก็ขายไป ขายไป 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 อีป้าก็เก็บมาเยอะเหมือนกันนะ เก็บมาเยอะ ก็ขายไปมันก็ขายไปเรื่อยมันก็หมดไง 10 โมง 11 โมง 11 โมง ก็วันนี้ก็จะมาเม้าท์มอยเรื่องญาติโกโหติกานะคะ คือ เราคนขายสตรอเบอรี่เนี่ย เราก็รู้ๆอยู่ว่า มัน ยังไงอะ เราจะขายยังไงให้มัน ขายออกให้มันหมด ให้มันได้เงินเข้ามาที่จะหล่อเลี้ยง งาน หล่อเลี้ยงค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเฮา ค่าเปลี่ยนผ้ายาง ค่าอยู่ ค่ายา ค่าแรง ค่าอะไรเงี้ย เราก็จะคิดแต่ทางที่มันจะขายให้มันขายได้อะไรเงี้ย ก็ วันขายได้เนี่ย คือจากใจจริงๆนะ วันเสาร์อาทิตย์อะ ญาติโกโหติกาเนี่ย อย่าโผล่หัวมาเลย พูดจริงๆนะ อย่าโผล่หัวมาเลย ถ้าจะเอาไปกินไปอะไรเงี้ย ให้มาเป็นวันธรรมดา นะ วันเสาร์อาทิตย์วันที่ฉันต้องทำมาค้าขายต้องทำเงิน ของญาติโกโหติกาเนี่ย กินวันหลังได้ไหม เพราะว่าของมันมีจำกัดเนี่ย เราก็อยากจะขายใช่ไหม ตอนมันขายได้ น้ำขึ้นต้องรีบตัก มันเหมือนดาราน่ะ ดารากำลังรุ่งกำลังอะไรเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ดารากำลังรุ่งเนี่ยต้องรีบรับงาน เพราะเดี๋ยวถ้ามันรุ่งริ่งแล้วมันก็ไม่มีงานอย่างเงี้ย เหมือนกัน สตรอเบอรี่ช่วงมันขายได้เราต้องขาย ถ้าช่วงมันขายไม่ได้ คุณค่อยเอาไปกินอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ ก็ดิฉันก็ขายไป ขายไป ขายไป ขายไปประมาณ 11 โมง มันก็หมดแล้วไง ที่เราแพ็คไว้จะส่งไปรษณีย์มันก็ต้องส่งนะ เพราะว่ามันไม่ได้นะ เอาไว้นานๆมันไม่ดีไง เดี๋ยวโดนโทรตามแล้วมันแบบ โห มันไม่ดีอ่ะ มันไม่รู้จะแก้ตัวยังไงอ่ะ โดนว่าอะไรเงี้ย นะ ก็ ดิฉันก็ ตอนเช้า ช่วงเช้าผมก็ขายออกไปนะ ลูกเล็กลูกอะไร แพ็ค 1,000 เยนก็ขายไป มันก็หมดไง แล้วสุดท้ายมันก็จะเหลือที่ลูกค้าที่เราก็แพ็คไว้ ลูกค้าคนหนึ่งจะมาเอากล่อง 2,500 เยนก็แพ็คไว้ แล้วมันก็ยังเหลืออีก ก็แพ็ค เอ้ย มันก็ได้กล่องหนึ่งนี่หว่าอะไรเงี้ย เราก็กะจะปิดร้านแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเรายังเอาป้ายไปเปิดว่ายังขายอยู่เนี่ย ลูกค้าเขาจะเข้ามาซื้อเยอะแล้วเราไม่มีของไง แต่ว่าถ้าปิดร้านแหละไม่ปิดร้านแหละเนี่ย ยังมีคนนึงโผล่เข้ามาเงี้ย มันก็ยังขายได้ไง นะ ก็ตอนเนี้ย ญาติโกโหติกาเนี่ยก็มานะคะ มาโทรไลน์มา 11 โมง 25 นาที โทรเดี๋ยวนั้นก็มาเดี๋ยวนั้นอ่ะ หรือจะเอาไปให้ลูกให้หลานกินก็เราก็ไม่ว่าหรอก แต่ว่าถ้าจะมาเอาอ่ะ มา มันต้องเป็นตอนเช้า เช้าที่มันยังมีอยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ไม่ใช่ว่าเช้าเป็นลูกค้าคนแรกนะ ถ้ามาเป็นลูกค้าคนแรกนี่มาเอาของไปกินนี่ อีฉันโมโหนะคะ มันเสียฤกษ์ ถ้าจะมาเอาของไปกินหรือว่าอะไรเงี้ย อย่ามาเป็นคนแรกของลูกค้าวันนั้น อย่ามาเป็นคนแรกของวันนั้นอะ วันนั้นมันจะขายไม่ดีนะ ก็เขาอาจจะโทรมาบอกเราเนี่ยตอน 9 โมง 10 โมง หรือว่าวันก่อนหน้านั้น บอก คือโทรมาเช้าๆอ่ะ มาช่วงเช้าๆอ่ะ เราก็ได้เก็บไว้ให้ เป็นแพ็คเล็กแพ็คน้อยถึงไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็เอาไว้ให้ได้ไง แต่ว่าถ้าจะมาเอาเดี๋ยวนั้น จะเอาเดี๋ยวนั้นเนี่ย มันไม่มี ก็ให้ทำยังไงอ่ะ นะ ก็ คือเราทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นแหละทำอะไรจะไม่มีการวางแผนไม่มีอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบไม่มีการวางแผนอ่ะ ก็คราวเนี้ยอีฉันก็แพ็คไว้เนาะ กล่องหนึ่งลูกค้าจะมารับแล้วมันอีกกล่องหนึ่งมันก็พอดีพอดีอ่ะกล่องหนึ่งน้ำหนักมันก็พอดีอ่ะเหมือนแบบราคา 2,500 เยนน้ำหนักมันก็พอดี คราวเนี้ย ญาตินี่ก็เข้ามาบอกว่าจะเอาไปให้หลานกินบอกแพ็ค เล็กๆก็ได้ให้หลานกินหลานจะมาวันนี้ว่างั้น เราก็บอกว่ามันไม่มีมันหมดแล้วเนี่ยจะให้ทำยังไงตอนนี้ ก็ คือที่เราแพ็คไว้เราจะขายเงี้ย ถ้าเราแบ่งให้เขาแล้วเราจะขายยังไงอ่ะ 2,500 เยนอ่ะมันวันอย่างเงี้ยวันธรรมดาอย่างเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการกล่องใหญ่ไปเป็นของฝากเขาไม่ได้ใช่กล่องเล็กๆหรือว่าถ้าคุณแบ่งไปแล้วมันก็จะไม่น้ำหนักมันจะไม่ได้ มันก็ต้องไปขายอีกราคาหนึ่งมันก็จะแบบเหลือมันคือมันยุ่งยากสำหรับเราอะเข้าใจไหมเราก็อยากขาย 2,500 เยนอะไรเงี้ย เขาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วบอกมันไม่มี ก็เลยเก็บไว้ที่มันแบบอาจจะไม่ดีอ่ะมันก็คือมันอาจจะช้ำมั่งลูกไม่สวยมั่งอะไรมั่งก็คือที่มัน ไม่สามารถที่จะเป็น เอาไปขายสวยๆให้ลูกค้าได้เงี้ยก็เลยเอาใส่ให้แพ็คให้เขา เขาเนี่ยก็พอดี พอดีลูกค้าก็เข้ามาเนาะ ลูกค้าก็มาจากไหนก็ไม่รู้มีไหมอะไรเงี้ยโผล่หัวเข้ามาไอ้เราก็บอกรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไอ้ญาติเราเนี่ยแทนที่จะรีบกลับ ก็นั่งหัวโดอยู่นั่นอ่ะ คือบางอย่างอ่ะ คือยังไง คือชอบนั่งแช่ แล้วเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราเนี่ยเป็นญาติโกโหติกากันเนี่ย เรามีหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าใช่ไหมร้านมันก็เล็กๆเนี่ย ถ้าลูกค้าโผล่หัวเข้ามาเนี่ยคุณมีหน้าที่ควรจะกลับนะหน้าที่ของคุณควรจะกลับ หรือออกไปรอข้างนอกให้ลูกค้าจัดการให้มันเสร็จก่อนอะไรเงี้ย ให้ลูกค้ามาซื้อมาถามมาคุยมานัดมาอะไรก่อน เนี่ยก็นั่งแหมะอยู่นั่นอ่ะไอเราก็ทำใจลำบากเราก็ลำบากมันก็ลำบากเราสิ เราก็อยากขายไอ้ที่เราแพ็คไว้กล่องนั้นน่ะ 2,500 เยนน่ะ ไอ้ลูกค้าคนนี้มันก็มาได้เวลาจริงเลย ก็ไม่ไปสักทีอ่ะก็นั่งหัวโดอยู่นั่น สุดท้ายลูกค้าเขาก็ถามเพราะเขารีบไง เราก็ว่าอ่ะมีอยู่กล่องนึง 2,500 เยน ก็เลยขายไป แต่ไอ้คนที่เป็นญาติเรานี่ก็คงจะเฮ้ยไหนบอกว่ามันไม่มีวะทำไมมีขาย 2,500 เยนอะไรเงี้ยมีกล่องนึงอะไรเงี้ย ก็คงอาจจะไม่พอใจนะคะเพราะว่าทำไมไม่ให้เราอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ 2,500 เยนมันก็เยอะเกิน มัน เอาไปให้หลานอ่ะมันไม่ต้องเอาไปขนาดนั้นก็ได้เราต้องทำมาหากินเราต้องขาย ก็คงจะแบบไม่พอใจหรืออะไรประมาณเนี้ยทำไมไม่มีไม่ให้ทำไมเอาไว้ขายไม่มีทำไมไม่มีให้เราอะไรประมาณเนี้ยนะ มันก็ เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้ วันอย่างนี้มันก็มีไง แต่ว่าเราดิฉันไม่สนไม่แคร์นะคะ no สน no care นะคะ ดิฉันมีหน้าที่ขายฉันต้องขายค่ะ 2,500 เยน ถ้าไม่ขายตอนนั้นลูกค้าก็ไปแล้ว คุณก็ต้องรอเมื่อไหร่ลูกค้าจะมา คนใหม่จะมา เมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ย หรือว่าเขาขายตอนนั้นลูกค้าเขาก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเขาไงเขามาซื้อของเขาอยากได้ของ แล้วก็ขาย มันก็ดีทั้งสองฝ่ายไง แต่คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะ ที่มาเอาของเนี่ยมาเป็นญาติก็คงจะไม่พอใจทำไมไม่ให้กูวะอะไรเงี้ย นะ แต่ฉันไม่สนนะคะฉันต้องขาย คนค้าขายต้องขาย เอาไว้กินเอาไว้เงี้ยเอาไว้วันหลังก็ได้ ไม่ต้องไปวันนี้ก็ได้นี่ ก็ที่ให้ไปมันก็ประมาณนั้นแหละมาแบบไม่มีวันวางแผนไม่มีการติดต่อมาก่อนไม่มีอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นไง จะให้เรา เอาของที่จะขายเตรียมจะขายเนี่ยให้คุณมันไม่ได้นะ ไม่ได้ ดิฉันต้องขาย ก็ นะคะมันก็เป็นการตัดสินใจนะคะ ก็บางอย่างถ้าเรา อะไรก็หยวนหยวนอะไรก็หน่อมแนมอ่ะ เขาก็จะมองเราแบบ ยังไงก็ได้ไงมันง่ายไงแต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็จะได้ก็ดีไงก็จะได้รู้ไงคราวหลังก็จะได้ติดต่อมาแต่เช้ามาอะไรเงี้ยไม่ใช่จะเอาเดี๋ยวนั้นโทรมาเดี๋ยวนั้นจะเอาเดี๋ยวนั้น ของมันไม่ใช่ทำขึ้นมาใหม่มันไม่ใช่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่จะมาต้มยำทำแกง มันหมดแล้วจะมาทำใหม่ได้ไม่ใช่สตรอเบอรี่เก็บมาแค่นี้มันก็คือมีแค่นี้ นะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่า บางอย่างมันก็ไม่ได้มีถูกมันไม่มีผิดแต่มันก็อาจจะไม่ถูกใจไงในโลกของความเป็นจริงในชีวิตจริงอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ แต่มันไม่ถูกใจแค่นั้นเอง <laughs> แค่มันไม่ถูกใจแค่นั้นเอง <laughs> ก็ดิฉันก็ทำไปตามหน้าที่ของฉันฉันมีหน้าที่ต้องขายฉันต้องหาเงินเข้า ต้องเอาขายให้มันได้ของที่เก็บมาเนี่ยมันลงทุนไปเยอะ ปีนี้ก็ลำบากนะฮะต้องขาย กินไว้ญาติโกโหติกากินอ่ะ กินตอนมันออกเยอะๆแล้วมากินอ่ะตอนนั้นก็กินก็ได้ไง หรือถ้าอยากจะกินตอนนี้ก็ต้องติดต่อมาล่วงหน้าก่อนๆตอนเช้าๆอะไรเงี้ยมันยังมีให้ไงแต่พอใกล้จะหมดแล้วก็ ช่วยไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ไง ก็แต่ว่าที่พูดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราแบบญาติโกโหติกาเนี่ยไม่ให้เลยเงี้ยเวลาเขาจะเอาไปช่วงปีใหม่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับแบบ ทุกคนเขาจะมีโควต้าของเขาอยู่แล้ว เขาจะเอาไว้ตรงนี้กี่กองกี่กองเขามีโควต้าของเขาอยู่แล้วเขาส่งไปรษณีย์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอ่ะ เขามีโควต้าของเขาทุกคนนะฮะพวกญาติโกโหติกาทั้งหลายเนี่ย แต่ตอนทำไม่มาช่วยกันทำนะ ก็ประมาณนั้นแหละมันก็เป็น เหมือนคนจีนแหละเป็นกงสีไม่ใช่กงเต็กนะ มันก็เป็นกงสีอ่ะ มันก็บางอย่างมันก็จะ ยุ่งยาก มันก็วุ่นวายนะมันไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย ก็มันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนอะของสังคมญี่ปุ่นอะ อยู่กัน สองผัวเมีย อยู่กันเป็นครอบครัวเดี่ยว หรือว่าทำงานบริษัททำงานโรงงาน หรือว่าทำงานเป็นบริษัทอะไรก็ว่าไป หรือว่าจะอยู่แบบ เป็นกงสีเป็นอะไรที่มันเกี่ยวพันมารุมมาตุ้ม วุ่นวายพลวันอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราจะไปอยู่ตรงไหนนะคะแต่เราก็ต้อง มีจุดยืนนะคะ แล้วก็ แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์แหละ เราทำยังไงเราก็ได้อย่างนั้น เราเป็นคนนิสัยแบบไหน คนเขาก็จะต้อนรับเขาก็จะมีปฏิกิริยากับนิสัยของเราแบบนั้นนะคะ ถ้าเรา ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน รู้จักเกรงอกเกรงใจรู้จักกาลเทศะ เขาก็จะทำกับเราแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเราอะไรก็มีแต่จะเอาไม่รู้เวล่ำเวลาตัวฉันเป็นของฉันอะไรเงี้ย แม้แต่การจอดรถจอดอะไรเงี้ย มาแล้วก็ไม่รีบกลับ แล้วลานจอดรถมันก็มีแค่เนี้ย แทนที่จะไปจอดหลังๆหน่อยไอ้ข้างหน้าเนี่ยให้ลูกค้า